สวัสดีค่ะ ดิฉันเพียงดาวจริยพันธ์นะคะ ขอนำท่านเข้าสู่มิติใหม่แห่งการเรียนรู้ภาษาไทยว่าอ่านออกยังไม่พอต้องอ่านให้เป็นด้วย ในโครงการเพื่อครูภาษาไทยในโรงเรียนพระปริยัติธรรม หลักสูตรการอ่านบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์โดยสถาบันภาษาไทยสิรินธร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญอย่างมากในการอ่านให้เป็นค่ะ ก็คือเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าข้อมูลหรือว่าสารที่เรากำลังจะอ่านนั้น มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน และเราควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อสิ่งที่ผู้เขียนกำลังบอกเราเนี่ยแหละค่ะคือประเด็นที่เรากำลังจะมาพูดกันในตอนนี้ค่ะ ลองพิจารณาจากตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ 1. งูเป็นสัตว์ไม่มีขา 2. ปี11ในประเทศไทยมีคนตายเพราะถูกฟ้าผ่ามากกว่าถูกฉลามกัด 3. งูพิษน่ากลัวกว่างูไม่มีพิษ และ 4. อุกกาบาตขนาดใหญ่ที่พุ่งชนโลกเมื่อ 63 ล้านปีก่อนเป็นสาเหตุให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ จากข้อความทั้ง 4 ข้างต้นเมื่อกี้นะคะ ข้อใดเป็นข้อเท็จจริง และข้อใดเป็นข้อคิดเห็น มนุษย์เราใช้ภาษาเพื่อสื่อสารระหว่างกัน และสารที่มนุษย์สื่อออกมาผ่านทางภาษานั้นก็แบ่งออกได้เป็น 2 ประเภท คือสารที่เป็นข้อเท็จจริง และสารที่เป็นข้อคิดเห็น ในบทอ่านทั่วๆไปสารทั้งสองแบบนี้จะปะปนกัน ในที่นี้เราจะมาดูรายละเอียดให้ชัดขึ้นค่ะว่า ข้อเท็จจริงต่างจากข้อคิดเห็นยังไง ข้อเท็จจริงก็คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นและใครๆก็พิสูจน์ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นมีอยู่และเป็นไปตามที่มีผู้กล่าวอ้างจริง ส่วนสิ่งที่ยังไม่เกิดการคาดการณ์ความคิดความเห็นจินตนาการเรื่องสมมุติ หรือแม้แต่ทฤษฎีทางวิชาการเหล่านี้คือข้อคิดเห็นค่ะ ดังนั้นจากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ค่ะ 1. งูเป็นสัตว์ไม่มีขา 2. ปี11ในประเทศไทยมีคนตายเพราะถูกฟ้าผ่ามากกว่าถูกฉลามกัด 2 ข้อนี้เป็น
ใช้หมอง นั่งมาที่
ข้อเท็จจริงค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่เราสามารถพิสูจน์ได้จากประสาทสัมผัสของเราเองนะคะ เช่นอย่างงูเนี่ยเราก็สามารถมองเห็นได้เลยว่ามันเป็นสัตว์ที่ไม่มีขา ส่วนข้อ2เนี่ยค่ะ มันก็มีการรวบรวมข้อมูลในเชิงประจักษ์ว่า มีคนที่ตายเพราะถูกฟ้าผ่ามากกว่าคนที่ตายเพราะว่าถูกฉลามกัดจริงๆ ส่วนข้อ3ที่บอกว่า งูพิษย่อมน่ากลัวกว่างูไม่มีพิษ และข้อ4อุกกาบาตขนาดใหญ่ที่พุ่งชนโลกเมื่อ 63 ล้านปีก่อน เป็นสาเหตุที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ 2 ข้อนี้เป็น
ใช้หมอง นั่งมาธิ
ข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ หลายคนอาจจะเริ่มกังขาแล้วใช่ไหมคะว่า อ้าว ข้อ3อ่ะทำไมถึงเป็นข้อคิดเห็นมากกว่าเป็นข้อเท็จจริงล่ะคะ เพราะว่าในเมื่องูที่มีพิษเนี่ยก็ย่อมน่ากลัวกว่างูไม่มีพิษ ตรงนี้ก็ขอชี้แจงเลยค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าความรู้สึกความน่ากลัวเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่พิสูจน์ไม่ได้ด้วยประสาทสัมผัสค่ะสำหรับบางคนนะคะ อาจจะกลัวงูที่ไม่มีพิษมากกว่างูที่มีพิษก็ได้ค่ะ อย่างเช่นงูอนาคอนด้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กลัวกว่างูเห่าหรืองูจงอางนะคะ ส่วนข้อ4นะคะ เรื่องอุกกาบาตพุ่งชนโลกเนี่ยมันก็เป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่มีผู้เชี่ยวชาญเสนอขึ้นมาเท่านั้น แต่ว่าเราก็ไม่สามารถย้อนอดีตไปได้ถึง 63 ล้านปีก่อนใช่ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่า เราก็ทำได้เพียงตรวจสอบว่าทฤษฎีนี้น่าเชื่อถือหรือไม่ยอมรับได้หรือไม่ ด้วยกระบวนการทางตรรกะเหตุผลเท่านั้นค่ะมีข้อสังเกตบางประการที่เราควรรู้ไว้เกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะคะ ก็คือ 1. ข้อเท็จจริงเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เช่นข้อเท็จจริงที่ว่าดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์ ถูกเปลี่ยนเป็นดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์แคระ อันเนื่องมาจากดาวพลูโตมีแรงดึงดูดน้อยกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ รวมถึงมีดวงจันทร์ที่มีขนาดพอๆกับดาวแม่เป็นต้น 2. แม้ข้อเท็จจริงจะพิสูจน์ได้ในเชิงประจักษ์ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 และจะเป็นประสบการณ์เชิงประจักษ์ที่ทุกคนสามารถเห็นตรงกันได้ แต่ความสามารถในการเห็นตรงกันได้ กับการเห็นเหตุการณ์เดียวกันตรงกันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกันเสมอไปนะคะ อย่างเช่น มีพยาน2คนในเหตุการณ์ฆาตกรรมอาจจะให้ปากคำต่อสิ่งที่ตนเห็นต่างกันออกไป และทำให้ศาลต้องหาพยานมาเพิ่มเติมสมมุติว่า2คนนี้ไม่ได้โกหกนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่2คนนี้ให้ข้อเท็จจริงที่แตกต่างกัน เพราะว่าเขาเห็นเหตุการณ์ในตำแหน่งที่ต่างกัน คนนึงอยู่ใกล้ คนนึงอยู่ไกล หรืออาจจะเห็นก่อนหรือเห็นหลัง อาจจะเห็นช้าหรือเห็นเร็ว พูดง่ายๆนะคะ การที่เราเห็นเหตุการณ์เดียวกันไม่ตรงกัน ไม่ได้ลดความน่าเชื่อถือของการพิสูจน์โดยวิธีเชิงประจักษ์แต่อย่างใดค่ะ นอกจากการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นที่จะช่วยให้เราอ่านเป็นมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ประการต่อมาก็คือเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ค่ะว่าอันไหนเป็นจริงและอันไหนเป็นเท็จ ตรงนี้ล่ะค่ะที่ประเด็นเรื่องความจริงและความเท็จจะเข้ามามีบทบาทกับการอ่านของเราค่ะ เพราะถ้าเราเข้าใจว่าความเท็จคือความจริง ความจริงคือความเท็จแล้วเราก็จะมีความเชื่อที่ผิดหรือว่าเราอาจจะมีการวินิจฉัยที่ผิดพลาด หรือหลงเชื่อความโฆษณาชี้ชวนที่เป็นเท็จก็เป็นได้ค่ะ ในการพิจารณาว่าข้อความหนึ่งๆเป็นจริงหรือเป็นเท็จนั้น จะให้เกณฑ์เบื้องต้น 2 ประการก็คือ 1. เป็นความรู้ที่เป็นปัจจุบันและวงการวิชาการยอมรับโดยทั่วไปหรือไม่ และ 2. เป็นประสบการณ์จริง ซึ่งเป็นประสบการณ์ของคนส่วนใหญ่หรือไม่ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ดื่มสุราสักแก้ว2แก้วขับรถไม่เป็นอันตราย ไม่ตรงกับความรู้ที่ยอมรับในวงการวิชาการนะคะ ก็คือผู้ที่ดื่มสุราแม้เพียงเล็กน้อยก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการครองสติขณะขับรถลดลง ดังนั้นข้อความนี้จึงเป็นความเท็จค่ะ แต่ความรู้ที่ยอมรับกันในวงการวิชาการก็เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เช่น ระบบสุริยะมีดาวเคราะห์ 9 ดวง ข้อความนี้เคยเป็นความจริงใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่ามีข้อมูลใหม่ที่ยอมรับกันในวงการวิชาการทำให้ดาวพลูโต ดาวเคราะห์ดวงที่ 9 กลายเป็นเพียงดาวเคราะห์แคระเนี่ยล่ะค่ะ ความรู้ปัจจุบันที่ใหม่กว่า ก็สามารถล้มล้างความจริงในอดีตให้กลายเป็นความเท็จได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้อ่านทุกคนก็ต้องสะสมความรู้ไว้ติดตัวด้วยนะคะ เพื่อทำให้การอ่านของเราเนี่ยลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ในตอนต่อไปค่ะ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องประสบการณ์กับความจริงและความเท็จค่ะ ดิฉันเพียงดาวจริยพันธ์ในนามของสถาบันภาษาไทยสิรินธรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้สร้างสรรค์โครงการเพื่อครูภาษาไทยในโรงเรียนพระปริยัติธรรม หลักสูตรการอ่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป สวัสดีค่ะ